หลังจากที่นะครับนานาชาติเนี่ยปิดล้อมประเทศเขมร เพื่อกวาดล้างพวก call center scammer แล้วเนี่ยนะครับ บ่อนคาสิโนเองนี่ก็โดนเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่โดนนะครับ แต่ข่าวไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ แต่ว่าวิธีการกวาดล้างของเกาหลีใต้เขากวาดทั้งระบบครับ เขามองว่าคาสิโนของเขมรจุดที่เป็นจุดล่อแหลม นั่นคือสาเหตุของการที่ แก๊ง call center และสแกมเมอร์เนี่ยมันเข้าไปอาศัยอยู่ เพราะเนื่องจากว่าคาสิโนเจ๊ง ดังนั้นไอ้พวกที่เป็นสแกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับพวกไอ้ call center มันก็จะเข้าไปอยู่ตรงนั้นไปอาศัยเช่าตึก เกาหลีใต้เขาจึงตอกย้ำว่าคาสิโนของเขมรคือต้นกำเนิดของพวก call center ดังนั้นวิธีการจัดการครั้งนี้นะครับเขมร ถูกเกาหลีใต้จี้ทุกจุด ไม่เว้นแม้แต่จุดเดียวทุกคาสิโนโดนตรวจค้นหมด จึงทำให้เหล่าบรรดาพวกลูกจ้างพวกที่ถูกบังคับมาใช้เป็นแรงงานของ call center เนี่ยต่างคนต่างต้องหนีกันอุตลุดเลยนะครับมันมีพวกสมัครใจไปอยู่ก็ต้องหนีไอ้พวกที่ถูกลักตัวมาไอ้พวกที่ถูกค้ามาก็ไอ้พวกนี้ก็อยู่ให้ตำรวจจับ นะครับดังนั้นวันนี้เขมรตอนนี้ส่อเค้าวุ่นวาย นี่ยังไม่รวมถึงข่าวที่กรุงพนมเปญกำลังว้าวุ่นกันเรื่องกระถางเรื่องถอนเงินกันไม่ออกนี่นะครับซึ่งคาแมไทม์และก็คาแมมอร์นิ่งไม่เลยลงข่าวเรื่องนี้แต่คุณไปดูข่าวจากต่างประเทศเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าวันนี้กรุงพนมเปญเริ่มเดือดแล้วคนถอนเงินไม่ได้เพราะธนาคารปรินซ์ที่นายฮุนเซนนี่นะครับโปรโมทนักโปรโมทหนาว่าธนาคารแห่งนี้มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพสูงรวมถึงอัตราดอกเบี้ยสูงผิดปกติกว่าธนาคารพาณิชย์ทั่วไปวันนี้ถอนเงินไม่ได้ คนไม่มีเงินใช้ นายฮุนเซนไม่สามารถที่จะรับจ็อบได้จากพวกคาสิโนและคอลเซ็นเตอร์ความวุ่นวายเกิดขึ้นประเทศจีนนั้นส่งคนไปคุยกับจักราวุธเขมรจะจบลงอย่างไรและใครจะมาเริ่มต้นเขมรใหม่ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้ผมเนี่ยมารายงานวันนี้นะครับก็เกี่ยวเรื่องกับ call center ที่วันนี้เกาหลีใต้นอกจากที่จะได้ห้าสิบเก้าคนที่ถูกเนรเทศเขมรใช้คำว่าเนรเทศกับประชาชนเกาหลีใต้โดยอ้างว่าเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายทั้งทั้งที่ห้าสิบเก้านายนี้ตอนนี้บินไปถึงเกาหลีเรียบร้อยเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวและเขาก็จะแฉหมดว่าเขมรเป็นอย่างไรวันนี้ทีมงานของเขมรยังไม่ออกวันนี้ทีมงานของเกาหลีใต้ยังไม่ออกจากเขมรนะครับ แต่หลังจากห้าสิบเก้าชีวิตนี้ได้แฉเขมรเมื่อไหร่ผมว่ามีแนวโน้มที่กองกำลังรบพิเศษของเขมรไอ้ของเกาหลีใต้เนี่ยจะเดินทางเข้าไปปราบ ครั้งนี้เขมรหลงกลเกาหลีใต้ซะแล้วนะครับเนื่องจากว่าทางการเกาหลีใต้เขาประกาศย้ำนักย้ำหนาเมื่อสองเดือนที่แล้วว่าคุณต้องเคลียร์ปัญหาสามร้อยแปดสิบกว่าชีวิตเอามาคืนเกาหลีใต้ให้หมดส่วนใครเสียชีวิตบาดเจ็บล้มตายคุณต้องรายงานขึ้นมาแต่สองเดือนที่ผ่านไปผ่านมานั้นทำเสร็จไปสองคดีแล้วสองคดีนี้ตามจับมือคนร้ายจับมือใครมาดมก็ไม่ได้ล่าสุด เด็กนักศึกษาวัย ยี่สิบสอง ปีซึ่งถือว่าเป็นเยาวชนของชาติมีอนาคตถูกฆ่าอย่างทรมานในประเทศเขมร แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับหลังจากเรื่องราวของเด็กวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้เสียชีวิตไปได้เพียงสองวันพบศพสาวชาวเกาหลีใต้ตายอยู่ตามริมตายอยู่ที่ริมชายแดนเขมรเวียดนาม นี่คือปัญหาใหญ่คำเขมรเนี่ยตอบคำถามเกาหลีใต้ไม่ได้ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเกาหลีใต้หลังจากที่เขาเข้ามาแล้ว เขาไม่ออกง่ายๆและเขายังให้ทางการเขมรนั้นไปตามหาอีกแปดสิบคนมาและถ้าเกิดสมมุติว่าตามหาแปดสิบคนมาได้เช็ครายชื่อ checklist ตรงกันเสร็จปุ๊บเขมรก็ยังไม่ออกอีกครับเขมรเขาต้องการกวาดล้างโดยขอความร่วมมือมันเป็นเกมที่มันเป็นเกมไม่ใช่เขมรต้องการเกาหลีเกาหลีต้องการกวาดล้างเขมรอย่างสิ้นซากงานนี้มาแล้วอย่าเสียเที่ยวและมันเป็นเกมอันชาญฉลาดของเกาหลีใต้มากเนื่องจากหลังการเจรจาระหว่างผู้แทนเกาหลีนะครับโดยรัฐมนตรีช่วยของประเทศเกาหลีคุยกับนายฮุนมันเน็ตนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคุณจะสังเกตสีหน้านายฮุนมันเน็ตเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามีสีหน้ากังวลจนกระทั่งมีการพูดคุยกันถึงให้ชวนประเทศไทยได้เข้ามาร่วมทำการปราบปรามในครั้งนี้ด้วยทำให้นุนฮุนมันเน็ตเนี่ยโกรธเคืองมากนะโกรธมากเลยนะครับถึงขั้นพูดต่อหน้ารัฐมนตรีช่วยเลยว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาคนข้างบ้านของเรามาจัดการ วันนี้เขมรก็จัดการอยู่ ซึ่งนั่นคือคำโกหกคำโตเลยแต่เกาหลีใต้เขารู้อยู่แล้วว่าเกมนี้เขมรจะปฏิเสธ เขาจึงแทงสวนฮุนมาเน็ตโดยที่ฮุนมาเน็ตที่ตอบกลับไม่ได้เลยนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่เขาเนี่ย ได้คนของเขาไปแล้วเขาจะอยู่เพื่อติดตามคดี ไอ้คดีสามร้อยกว่าคดีเนี่ยเขาจะอยู่ติดตามอีก นี่คือความซวยของนายฮุนมาเน็ตนี่คือความซวยของคนเขมรแท้ๆเลย และเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับคนเขมรที่อยู่ในเกาหลีใต้ตอนนี้ออกมาประท้วง ออกมาดูหมิ่นเหยียดหยามบ้านเกิดเมืองนอนของคนเกาหลีออกไปดูหมิ่นเหยียดหยามคนเกาหลีทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไปพึ่งพาใบบุญเขานี่คือสัญญาณของคนเขมร เห็นไหมครับไอ้พวกสายบานฉ่ำทั้งหลายช่วยแหกตาดูเลยครับว่าเขมรเนี่ยมันไม่เคยจริงใจกับใครต่อให้มึงอุ้มชูมันยังไงเดี๋ยวมันก็ไล่นะเดี๋ยวมันก็ไล่พวกสายบานฉ่ำไปแดกบัวขาเตี้ย เขาบอกไปแดกวัวขาเตี้ยไปซะไม่ต้องมายุ่งกับเขมรอย่างกูเห็นไหมครับระวังนะจะได้ไปแดกวัวขาเตี้ยจริงๆนะไอ้พวกสายบานฉ่ำเนี่ย จริงไหมครับนั้นวันนี้เกาหลีใต้นะครับที่จ้างแรงงานเขมร เขาได้ประกาศแล้วนะครับว่าหลังจากใครที่หมดวีซ่าแล้วนี่คือความเมตตานะหลังจากที่ใครหมดวีซ่าแล้วไม่ต้องต่อทำงานเจ้าของนะครับกิจการห้างร้านต่างๆหรือแม้กระทั่งเจ้าของสวนนะครับเขาไม่จ้างแรงงานเขมรอีกต่อไป วันนี้นะครับบางพื้นที่ในเขมรไอ้บางพื้นที่ในเกาหลีใต้นั้นมีการปลดพนักงานเขมรออกหลายร้อยคนแล้วนะครับ ทำให้เขมรลุกฮือขึ้นมาไม่พอใจเตรียมจะจัดชุมนุมใหญ่ จุดตรงที่เขาเคยประท้วงเราเรื่องเกาะกูดนั่นแหละครับและงานนี้ผมบอกได้เลยนะครับถ้ามึงออกไปชุมนุมรับรองได้มึงเจอตำรวจเกาหลีใต้ล่อกระบองฟาดมึงแน่เพราะเกาหลีใต้ไม่อ่อนแอเหมือนประเทศไทย เพราะเกาหลีใต้ไม่มีนักการเมืองบางกลุ่มบางพวกที่ทำตัวเร็วๆชั่วๆเหมือนนักการเมืองไทย ดังนั้นเขาจึงกล้าที่จะกระทำต่อพวกมึงถ้ามึงไปละเมิดกฎหมายเขาและเขาไม่แคร์ ยู เอ็น เขาไม่แคร์ใครเขาไม่กลัวอะไรเพราะนักการเมืองเขาส่วนใหญ่จะเป็นคนดีต่างกับนักการเมืองไทยที่ส่วนใหญ่เป็นไงครับจะมีพวกชั่วๆเร็วๆอยู่เต็มไปหมดฉะนั้นคนเกาหลีนะครับจึงอุ่นใจได้ว่าถ้าเขมรออกมาลุกฮือขึ้นมาเมื่อไหร่นอกจากจะตกงานแล้วถูกดำเนินคดีติดคุกขังเสร็จส่งกลับไม่ต้องห่วงครับ ผมก็อยากจะดูน้ำหน้าไอ้พวกขี้ข้าเขมรที่อยู่ในเกาหลีเนี่ยว่ามันจะทำหน้าทำตายังไงจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวาน มีแรงงานเขมรสองนาย ออกมาไลฟ์สดทำคลิปบน TikTok แล้วออกมาบอกว่าตอนนี้นายจ้างประกาศแล้วว่าเตรียมจะปรับแรงงานของพวกเขมรออก อย่างน้อยเบื้องต้นสองคนในเบื้องต้นสองคนและนึกไม่ถึงว่าเมื่อวานนี้นะครับนายจ้างเขมรนั้นได้นำแรงงานต่างประเทศนะครับเข้ามาทดเข้ามาเพิ่มอีกสองคนนั่นหมายความว่าคนเขมรกำลังจะถูกปลดออก และที่สำคัญที่สุดนายจ้างดังได้ระบุว่าและหลังจากนี้จะมีมากกว่าสองคนหรืออาจจะเลิกจ้างคนแรงงานเขมรทั้งหมด นี่คือความซวยของคนเขมรแล้วนอกจากมันจะพบกับความซวยแล้วปากยังดียังไปดูถูกชาวเขมรด่าชาวเอ้ยดูถูกชาวเกาหลีด่าชาวเกาหลีอีก วันนี้ที่ประเทศเกาหลีจึงรวมกลุ่มกันเตรียมออกล่าแม่มด ไล่ล่ากระทืบชาวเขมรที่ที่อยู่ในประเทศเกาหลี นายจ้างทั้งหลายเริ่มรวมกลุ่มกันจะเลิกจ้างแรงงานเกาหลีซึ่งถ้าหมายความว่านายจ้างทั้งหมดในประเทศเกาหลีรวมตัวกันเลิกจ้างแรงงานซึ่งค่อยๆเอาแรงงานทยอยมาทดแทนทดแทน ผมบอกได้เลยนะครับคนเขมรในเกาหลีร่วม สองหมื่น คนตกงานทันที และไอ้ สองหมื่น คนนี้มึงจะอยู่เขมรไม่ได้และใครที่อยู่เขมรและไปใครอยู่ในเกาหลีไม่ได้และใครที่อยู่เกาหลีนะครับและเคยไปด่าไอ้ฮุนเซนเอาไว้มันหมายหัวไว้หมดแล้วไอ้พวกไอ้พวกที่ไปอยู่เกาหลีแล้วมาด่ากูเนี่ย มันหมายหัวไว้หมดแล้วปากดีกันไปเรื่อยๆฝากเขมรปากดีไปเรื่อยๆนะครับมึงตกงานแน่และที่สำคัญเรื่องราวเหล่านี้มันจะลุกลามมาถึงประเทศไทย วันนี้ถ้าเกิดยังมีไอ้พวกสายบานฉ่ำยังอวยเขมรอยู่ยังเป็นห่วงเขมรอยู่คุณเชื่อผมเถอะครับเดี๋ยวโรงงานต่างๆอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเดี๋ยวก็จะเจออะไรครับเจอแรงงานบีบนะครับแรงงานไทยจะบีบนะครับผู้ประกอบการให้เลิกจ้างแรงงานเขมรและเอาแรงงานไทยกลับมาเข้าสู่ระบบ ระวังจะซวยและที่สำคัญ นะครับประเทศไต้หวันวันนี้ได้ทำการทยอยเตรียมเลิกจ้างพนักงานซึ่งเป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้ากางเกงและรองเท้าที่ประเทศไต้หวันเนี่ยนะครับเขามาลงทุนในเขมร ผมบอกได้เลยครับเขาประกาศแล้วเตรียมจะปลดพนักงานออกอีก สามพัน กว่าชีวิต ซึ่งนั่นหมายความว่าคนอีก สามพัน คนจะถูกสะสมแต้มเพิ่มขึ้นจากไอ้พวกตกงานเดิมที่มีอยู่เกือบหนึ่งล้านคน ซวยของเขมรจริงๆประชาชนไม่มีแดกไอ้ส่วนพวกมีแดกและทำคอนเทนต์ก็ระวังให้ดีระวังคนเขมรเขาจะไปบุกบ้านพวกมึง ว่ามึงมีกินมีใช้มึงอยู่สบายกินอาหารดีดนตรีไพเราะได้อย่างไรเดี๋ยวคนตกงานทั้งหลายนอกจากจะบุกไปบ้านไอ้ฮุนเซนแล้วเขาจะไปหาพวกมึงด้วยว่าพวกมึงมีเงินกันได้ยังไงทำไมพวกกูถึงไม่มีอันนี้คือความหายนะที่เขมรกำลังก่อขึ้นและผมเชื่อว่าเกาหลีใต้ไม่ได้ออกจนกว่าอเมริกาจะส่งสัญญาณเข้ามา ตอนนี้อเมริกาเนี่ยยังไม่ผลีผลามเข้ามาเพราะเนื่องจากว่าเขายังระแวงท่าทีของจีนอยู่แต่จีนเนี่ยได้ส่งสัญญาณไปแล้วเอาบุคคลสำคัญในประเทศจีนของพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้เข้าไปติดต่อนะครับนายจักราวุธ นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคพุนซิมเป็กปู่ของเขาชื่อนายศรีหนุเป็นผู้ก่อตั้งพรรค วันนี้นะครับบุคคล วี ไอ พี ของจีนได้เข้าไปเจรจานั่นหมายความว่าฮุนเซน เขาจะไม่เอาแล้วเพราะเนื่องจากว่าเป็นคนอยู่เหนือการควบคุมพูดง่ายๆว่านายฮุนเซนคือชอบออกนอกสายสิญจน์ดังนั้นถ้าเกิดปล่อยให้นายฮุนเซนอยู่บริหารประเทศต่อไปความกระเทือนความกระทบกระทั่งความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนจะมีปัญหากันแน่นอนดังนั้นคนไหนที่เขาควบคุมไม่ได้เขาก็จะไม่เลี้ยงไว้นี่คือจีนแท้ๆเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะเอาเฉพาะไอ้คนที่คุยรู้เรื่องและควบคุมได้สั่งได้อะไรได้เขาจะเอาไว้ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่อาจจะไม่ใช่พลเอกเตเซเฮฮาฮา อาจจะเป็นนายจักราวุธซึ่งเป็นหลานของนายศรีหนุขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่มันก็มีอีกช้อยหนึ่งที่จะเป็นช้อยสำคัญเหมือนกันนั่นหมายความว่าศรีหมุนีอาจจะต้องตกกระป๋องโดยให้เจ้าจักรวุฒิเนี่ยขึ้นไปเป็นกษัตริย์เขมรแทน โดยจีนจะบีบให้ศรีหมุนีเนี่ยสละราชสมบัติ แล้วก็เอาพลเอกเตเซเฮฮาฮาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะการสั่งการทหารมันจะคล่องตัวกว่าในการบริหารประเทศในฐานะเป็นอาณานิคมดังนั้นเขายังต้องดันให้ใครครับเขายังไงก็ต้องดันให้จักราวุธขึ้นมาเป็นและผมเชื่อว่าคนแรกที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากฮุนเซนก็คือจักรวุฒิ และหลังจากนั้นก็จะเกิดให้มีการเลือกตั้งขึ้นมาใหม่นะครับเป็นการเลือกตั้ง ทั้งประเทศและพอเลือกตั้งเสร็จแล้วเขาก็จะบีบให้จักราวุธสละตำแหน่งทิ้งแล้วก็ให้ขึ้นไปเป็นสถาปนาไปเป็นกษัตริย์ปกครองเขมร ทีนี้ไอ้คนต่อมาก็คือใครไอ้คนต่อมาก็คือตระกูลตระกูลเตียบัน นะครับในฐานะที่พลเอกเตียเซเฮฮาฮาอาจจะลาออกจากตำแหน่งเลยครับ อาจจะลาออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีรักษาการแล้วขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี จากนั้นก็มีการประกาศยึดทรัพย์ทำอะไรกันแล้วแต่ซึ่งคล้ายๆประเทศไทยในอดีตที่เคยทำกันรูปแบบไม่ต่างกัน จากนั้นมาแล้วนายฮุนนายเตเซียเฮฮาฮาก็จะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็จะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด รวมถึงนะครับพลนายพลสไลดึกนายพลฮินบุญเฮียงก็จะกลับมาดูแลกองกำลังเป็นของตัวเอง ทีนี้ภายใต้การปกครองในลักษณะนี้ประเทศไทยก็จะสงบลงไปอีกอย่างน้อยก็สิบปียี่สิบปีสงบแน่นอน ปัญหาจากนี้ไปไม่ใช่จะไม่มีมีครับทีนี้ในช่วงที่เขมรเปลี่ยนผ่านถ้าเราเนี่ยไม่ไปเจรจาไม่ไปคุยกับจีนไม่ไปทำความรู้จักกันมากขึ้น ผลต่อมาก็คือปัญหาแนวชายแดนก็จะเกิดขึ้นอีก เชื่อผมไหมครับ จีนเขาก็จะเล่นกับเราแล้วทีนี้เขาก็จะเริ่มมาบี้เราเริ่มมาต่อรองกับเรามากขึ้นแต่เขาไม่ได้ต่อรองเรื่องการทหารเขาต่อรองเรื่องการค้า ดังนั้นนะครับฝากท่านสจีด้วยนะครับในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เนี่ยผมเชื่อฝีมือท่านเลยท่านทำได้ผมเชื่อผมเชื่อในคุณภาพของรัฐมนตรีศรีหศักดิ์ผมเชื่อว่าเขาเจรจาได้ประเทศไทยยังโชคดีที่เจอรัฐมนตรีสองท่านนี้นะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับท่านสองท่านสจีท่านศรีหศักดิ์เนี่ยเป็นความหวังของคนไทยส่วนท่านอนุทินนะผมไม่ได้มองอยู่แล้วท่านเป็นนายกนะฮะท่านคุยอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องเหมือนกันนะแต่ท่านยังดีนะท่านยังได้แบบใครตกท่านทีนึงท่านก็ตื่นขึ้นมาบอกเอ้ามีอะไรกันเหรอเอาทำงานเหรอได้สิได้สิเอาไหนมีอะไรกันบ้างล่ะ ท่านยังได้ทำนะท่านอนุทินนะแต่กับรัฐบาลที่แล้วนี่เอาโซ่ฟาดลงแส้เทียนหยดไปไงครับไม่รู้เรื่องแล้วไม่มีอะไรเรารักกันอย่างเดียวเลยฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับผมจะเรียกทำคลิปนี้ขึ้นมาฝากถึงรัฐบาลด้วยว่ามีอะไรก็รีบเจรจากับจีนเขาซะคุยเขาซะเราไม่จำเป็นต้องเจรจาให้เปิดเผยก็ได้เราเจรจาในทางลับก็ได้มันเป็นวิธีการทางการเจรจาของรัฐบาลจริงไหมครับอย่าให้เราเสียเปรียบถึงขั้นแม้กระทั่ง เขมรเปลี่ยนผัดเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วเนี่ยนะครับเรายังต้องคงอยู่กับมันอยู่ต่อดังนั้นการรักษาเสถียรภาพตามแนวชายแดนนั้นมันขึ้นอยู่ที่ใครเป็นเจ้าของประเทศเขมรตัวจริงเราคุยกับเขาเราไม่จำเป็นต้องคุยกับเขมร เราคุยกับเจ้าของประเทศเขมรก็คือประเทศจีน จากนั้นมาแล้วเราจะเล่นละครไปเยี่ยมเยียนเดินทางเข้าเขมรอะไรก็สุดแท้แต่แล้วฝากรัฐบาลไทยไว้อย่างหนึ่ง อย่าเสือกอวดรวย อย่าเสือกอวดรวยอย่าเที่ยวไปไล่แจกเงินคนไทยไม่มีจะแดกอยู่แล้วทุกวันนี้อย่าอวดรวยอย่าไปแจกเงินเขมรจีนเขาดูแลอยู่ให้เขาจัดการไปอย่าเสือก สำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ